สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงวัวทุกท่านครับ คลิปนี้ก็มาเปิดแบ่งปันวัวให้กับพี่น้องนะครับ เพราะว่าคุณลุงที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกับผมนะครับ ห่างกันหนึ่งกิโลนะครับ แกเลี้ยงไม่ไหวนะครับ ปวดขานะครับ ฝูงนี้เคยมีคนมาถามซื้อหลายตัวนะครับ แต่ว่าคุณลุงแกไม่ขายนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนยังพอเลี้ยงไหวนะครับ แต่ตอนนี้ด้วยสภาพร่างกายแกเดินจะไม่ไหวครับ เพราะว่า อายุเริ่มเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ขับมอไซค์ไปเลี้ยงนะครับ ขับมอไซค์ไปจอดแล้วก็ปล่อยวัวนะครับ บางตัวก็ผูกแม่มันไว้นะครับ ล่ามไว้ แล้วทีนี้ลูกๆมันจะได้อยู่นะครับนี่ครับ พี่น้องจะเห็นว่ามันจะมีสะพายนะครับ อยู่กับแม่วัวนะ เพราะว่ามัดแม่วัวไว้กินนะครับ แล้วลูกเขาก็จะไม่ไปไหนนะครับ อันนี้ครับวัวทั้งหมดนะครับ พี่น้องครับมีอยู่แปดตัวนะครับ เป็นตัวเมียทุกตัวนะครับ ราคาที่เปิดแบ่งนะครับ แปดหมื่นสองพัน บาทนะครับ อันนี้ก็คือ ตัวขาวเป็นตัวของลูกแม่บดนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแม่นี้มีลูกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อีกสองแม่ก็มีลูก แม่ละสองตัวนะครับ ทั้งหมดก็เป็นแปดตัวนะครับ มีแม่วัวอยู่สามตัวนะครับ นี่ครับ ลูกของแม่บดนะครับ แม่บดก็สูงก็เกือบร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณเจ็ดเดือน แต่แม่บดไม่รู้ว่าท้องไปหรือยังนะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนน่ะคุณลุงมีพ่อคุมฝูงนะครับ แต่ว่าขายไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแม่หัวโล้นนะครับ แม่หัวโล้นแม่นี้ก็สูงสูงก็ความสูงก็ ร้อยห้าสิบก็สูสีนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นวัวเฟรมใหญ่นะครับ เป็นวัวเฟรมค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างใหญ่ แม่นี้ตอนท้องนะครับ มีคนมาขอซื้อคุณลุงตอนนั้น สี่หมื่นห้าพัน นะ คุณลุงไม่ขายนะครับ วัวชุดนี้ก็ซื้อมาตอนราคายังสูงนะครับ จะขาดทุนแน่นอนแล้วครับ ขายตอนนี้ อันนี้คือลูกตัวแรกเขานะครับ ส่วนลูกตัวที่สองเขาก็คือตัวที่กินน้ำอยู่นะครับ อันนี้นี่คือลูกตัวแรกของแม่หัวโล้นนะครับ เนี่ยตัวกินน้ำนะครับ ตัวตัวขวามือตัวใหญ่ ส่วนแม่เหลืองนะครับ แม่เหลืองคือเนี่ยครับ ลูกตัวเล็กเข้าไปแล้วครับ อีกตัวหนึ่งก็อยู่ข้างหลังเขานะครับ ตัวแม่เหลือง วัวทั้งหมดสามแม่นะครับ สามแม่ แม่แรกรวมลูกสามตัว แม่ที่สองรวมลูกก็สามตัวนะครับ ส่วนแม่ที่สามมีลูกตัวเดียวนะครับ วัวทั้งหมดแปดตัว วัวทุกตัวกำลังฟื้นตัวนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งนะครับ มันผอมนะครับ ก็ช่วงนี้หญ้าก็เยอะนะครับ แต่ว่าเขาก็จะไม่ค่อยได้นอนเต็มที่นะครับ นี่ครับ ตัวอยู่ข้างหลังแม่เหลืองคือลูกเขานะครับ แม่เหลืองก็ให้ลูกถือว่าถี่นะครับ เพราะว่าลูกยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเขาก็ได้ลูกแล้วนะครับ นี่ครับแปดตัว ตัวเมียทุกตัว ถ้าพี่น้องไม่มีที่เลี้ยงนะครับ ผมสามารถหาที่ฝากเลี้ยงให้ได้นะครับ ก็ค่าเลี้ยงก็เดือนละสามร้อยครับต่อตัวนะครับ ก็ แปดสามยี่สิบสี่นะครับ ประมาณ สองพันสี่ร้อย ต่อเดือนนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะเลี้ยงนะครับ แต่ไม่มีพื้นที่เลี้ยงนะครับ ไม่มีคนเลี้ยงก็หาที่ฝากให้ได้นะครับ วัวทั้งหมดแปดตัวเป็นวัวดีนะครับ เป็นวัวดีทุกตัวนะครับ ตัวข้างหน้านี่ก็เป็นลูกหลอดนะครับ แต่ว่า คุณลุงไม่รู้ว่าเป็นลูกตัวไหนนะครับ ต้องไปหาใบอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ วัว ถือว่าโอเคนะครับแปดตัวตัวเมียทุกตัวนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาหาครับ โทรมาต่อรองเอานะครับ แต่ว่าลดได้แค่นิดหน่อยครับ เพราะว่าคุณลุงแกขาดทุนเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะอ้อมไปฝั่งนู้นครับ ถ่ายให้พี่น้องดูอ่าดูดูดูลูกแม่เหลืองนะครับ แม่ข้างหลังนี่ครับไอตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับ คือแม่เขายืนอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ไอ้ลูกตัวเล็กที่มันกินน้ำอยู่เมื่อกี้นะครับ วัวแปดตัวนะครับ เป็นวัวดีทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่วัวเสียนะครับ ถ้าพี่น้องเอาไป เลี้ยงสักพักหนึ่งผมว่ามันก็น่าจะอ้วนจะดีกว่านี้แหละครับ อันนี้แม่โบ๊ทแม่โบ๊ทก็ความสูงก็ เกือบเกือบร้อยห้าสิบก็สูสีแล้วครับ เป็นวัวที่ไม่ลึกนะครับ แต่ว่าเขายาว แต่ว่าเมื่อก่อนมีตัวผู้คุมฝูงนะครับ ไม่รู้ว่ามันท้องหรือยังไม่ท้องนะครับนี่ครับ มันเพิ่งฟื้นตัวนะครับ ลุงก็จะมีเชือกล่ามไว้นะครับ เวลาไปเลี้ยงก็มัดแม่เขาไว้นะครับ มัดแม่ไว้เดี๋ยวลูกเขาจะอยู่นะครับ แปดตัวนะครับทั้งหมด 82,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ นะครับ แม่หัวโล้นถือว่าเฟรมดีนะครับ แม่นี้ให้ลูกก็โตพอสมควรนะครับ ถ้าตีเป็นตัวก็ตกแค่ตัวละหมื่นครับพี่น้องครับนี่ครับ ก็ถือว่าราคาสูสีนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ทันอ้วนนะ ถ้ามันอ้วนราคามันก็เกินนี้นะ ซื้อก็เบียดเบียดเนื้อครับ ไม่ถือว่าซื้อแพงครับขนาดนี้สำหรับคนที่ไปเลี้ยงต่อนะครับ แต่ถ้าพ่อค้าซื้อไปขายเลยมันก็จะตึงๆนิดๆนะครับ อันนี้เป็นลูกของแม่หัวโล้นนะครับเนี่ยครับยืนอยู่ข้างหน้าพี่สาวเขานะครับนี่ครับ อยู่ด้วยกันสามแม่ลูกนะครับ ฝั่งนี้ มันแฉะนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้เดินไปฝั่งโน้นนะครับ แปดตัว แปดสิบสองนะครับ พี่น้องก็ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ไม่มีที่เลี้ยงนะครับ สามารถหาที่ฝากเลี้ยงให้ได้นะครับนี่ครับ วัวยังสดๆนะครับ แม่วัวก็สดทุกตัวครับ ไม่มีวัวแก่นะครับ อ่าดูดนมโชว์เลยลูกอ่า เบียดเบียดเนื้อเลยละครับ จะเกินเนื้อนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าพี่น้องก็จะได้ของดีนะครับ ชุด วัวฝูงเดียวกันนะครับ ชุดตั้งฟาร์มนะครับ ไปมันก็จะไม่กระจัดกระจายนะ มันก็ไปอยู่กับฝูงมันนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็เดี๋ยวโทรมาหาก็ได้ครับ ถ้าผมไม่ได้รับเดี๋ยวโทรกลับนะครับ ส่วนเฟซก็เดี๋ยว add เฟซมาก็ได้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ